ครับ สมมุติว่าเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรทุกๆท่าน เวลากดเข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกๆคนนะครับ ก็ผมจะทำข่าวคลิปวิดีโอแจ้งสั้นๆ พูดสั้นๆนะครับ ว่ามีข่าวแจ้งเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ ก็ให้ ทุกๆท่านนะครับ ชาวเกษตรกรเข้าไปอ่านบทความผ่านตัวเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการเข้าไปหาเนี่ยมีอยู่ 2 วิธีง่ายๆเลยก็คือ กดที่ด้านขวาที่เป็นลูกศรลงมานะครับ ก็คือคำอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ กดมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์เพื่ออ่านเลยนะครับ ก็เปิดจากทางไหนก็เปิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะทาง Google นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กดอ่านข่าวสารได้เลยนะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ กดที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ กดไปเลยนะครับ ผมก็จะปักหมุดเอาไว้นะครับ ตรงนี้เลยครับ จะเห็นได้เลย เห็นอยู่แน่นอนครับ อยู่ข้างบนสุดแน่นอนครับ ก็กดเข้าไปอ่านได้เลยอีกเช่นกันนะครับ ง่ายๆครับ 2 ช่องทางนะครับผม